รู้จักองค์กร ก็แน่นอนแหละ องค์กรเราทำธุรกิจอะไร อยู่ในระดับไหน อย่างน้อยๆวันนี้เราจะรู้แล้วละองค์กรเรายุคใหม่เปล่า องค์กรเรามืออาชีพเปล่าถูกไหม จากที่อาจารย์บอกนะคะ
เนี่ยแนวทางการทำงานของทีมเนี่ยมันเป็นเซตเป็นเซตทีมของผมเนี่ยจะแยกเป็นประมาณ10เซต ในแต่ละเซตจะมีความแตกต่างกัน
10 วงจรเลยอ่ะ
ทั้งในนโยบายอะลงไป การ train ไม่ได้แตกต่างกัน แต่เป้าออกมาคือ
เวลา operation
ออกมาไม่ได้เหมือนกัน
ผลอ่ะทีนี้สร้าง
มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวเองยังไม่เก่งตัวนี้อะไรประมาณ
ไม่เก่งที่จะลงไปดูแลกำกับ หรือไม่เก่งที่จะสร้าง
เออ ทำให้เป้าทำให้สามารถสร้างใช่
ทำให้ได้เป้า อันนี้อาจารย์ต้องบอกว่าอยู่ที่การ ติดตามงานใจกว้างถูกไหม ค่ะ เวลาอาจารย์เสนออะไรแล้วในกลุ่มต้องไม่โกรธอ่ะ ถึงแม้จะไม่ไปตรงกับที่เธอต้องการอ่ะถูกไหม หรือสุดท้ายเขาเรียกตรงให้เกียรติเนี่ยสำคัญก็คือ ไม่ดูถูกกันอ่ะ บางทีในกลุ่มเรามีหลายระดับมาร่วมกันเนาะ ด็อกเตอร์มาดูถูกปวสได้ไงถูกเปล่าไม่ได้ เราต้องไม่มีหัวโขนแล้ว จริงๆอ่ะมันจะมีอีกตรงนี้อาจารย์อาจจะปรับเป็น เขาเรียกตรงนี้วางแผนร่วมกันก็คือว่ามีเป้าหมาย วางแผนแล้วต้องมีเป้าหมายปัญหา โอเค นะ ค่ะ พร้อมที่จะเผชิญกล้าเผชิญ แปลว่าอะไร ไม่กลัว ส่วนใหญ่เรากลัวอะไร กลัวคน <laughs> นี่ ต้องไม่กลัว นายดุ ไปกลัวเขาไม่ได้ยังไงก็ต้องประสาน